สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่านครับวันนี้พามาชมสายพ่นยาเกรดญี่ปุ่นใน by มาเทนเราเลยนะครับ by มาเทนเราเลยเป็นสายพ่นยาคุณภาพสูงลิ่วเหมือนกัน <laughs> เกรดญี่ปุ่นนะฮะ นะครับ ที่เรียกได้ว่าลูกค้าสั่งเราเยอะ นะครับลูกค้าสั่งเราเยอะนะครับตัวนี้ เป็นแบรนด์มาเทนที่ผลิตในประเทศไทยเรานะครับ แล้วก็ไปจำหน่ายที่เมืองนอกนี่ Japan นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะครับขนาด8มิลลิเมตร นะครับ8มิลลิเมตรก็คือเป็นสายพ่นยา ทั่วไปนี่แหละนะครับ ยาว100เมตรนะฮะม้วนหนึ่ง100เมตรนะครับ เกลียวเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นเกลียวสเปคญี่ปุ่นเลยนะครับเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าตัวนี้ส่งต่างประเทศนะครับ เราพยายามจะคัดของที่ คุณภาพสูงเอามาให้พี่ๆอันนี้รองรับแรงดันได้ถึง60บาร์นะครับ แล้วก็มีประกันให้1ปีเต็ม นะครับเราเคลมเรื่องประกัน1ปีเต็มให้เลยนะครับทรัพย์ศิริยินดีดูแลให้ตรงนี้นะครับราคาเท่าไหร่เล่าให้ฟังปกติม้วน มันเมตรละ35บาทก็เท่ากับว่า100เมตรก็คือ 3,500 ใช่ไหมครับ เราไม่เอาครับเราลดราคาให้ FC ครับเอาไปเพียง 2,950 นะครับรวมจัดส่งให้นะครับ2950 รวมจัดส่งให้นะครับตกเมตรละ29บาทกับสายคุณภาพญี่ปุ่น นะครับมีประกันให้ยาว100เมตรด้วยนะครับที่ทนแรงดันได้ดีนะครับ ทีนี้ทำไมมันถึงขายดี ผมยังไม่ปรากฏนะครับถ้าไม่นับของมารุยาม่าซึ่งราคาอาจจะสูงกว่านี้ ก็จะไม่มีแบรนด์ไหนที่ประกันสายให้1ปีแล้วนะครับ มีของเรามาเทนนี่นะฮะทำไมเราถึงต้องประกันก็เพราะว่าเรามั่นใจในสินค้าเราว่ามันแข็งแรงทนทาน ระดับญี่ปุ่นนะครับ เราถึงมีประกันให้ท่านบางท่านก็อาจจะมองเข้าใจไปว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องประกันหรอกสมมุตินะฮะสมมุตินะพี่ซื้อ ม้วนหนึ่ง 3,000 หรือ 2,000 ก็ได้ เราใช้ไปสัก4เดือนแล้วมันเกิดมันรั่วมันแตก เองนะฮะ มันแตกเองมันรั่วเองอย่างเงี้ย เราไปคุยกับร้านเนี่ยเขาจะ ดูแลเราไหมอันนี้น่าคิดนะอันนี้น่าคิดนะคือเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะมีอาการพวกนี้อย่างไรเมื่อไหร่นะครับ แต่เราสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่ซื้อของเราก็คือพี่ไม่ต้องห่วงนะภายใน1ปีเนี่ยผมดูแลให้ถ้าเกิดอยู่ดีๆมันแตกของมันเองอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนให้แน่นอนครับพี่ไม่ต้องห่วง นะมันคุยกันสบายใจกว่า นะครับคือเราก็ไม่อยากให้มันเกิดหรอกเนาะแต่ว่าประกันหลังการขายมันจึงสำคัญคราวนี้ ราคาเราก็จะ drop ลงมาให้ต่ำกว่าของแบรนด์ดังๆนะครับ แต่ว่าคุณภาพเดียวกันเลยนะ นี่ พี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับใครที่มีสวน ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายพ่นยา แตกบ่อยนะครับก็ต้องเป็น แบบนี้นะครับอันนี้เป็น layer มี layer 5ชั้นนะฮะแล้วก็ คุณภาพญี่ปุ่นนั่นแหละอย่างที่เรียนไปนะครับ ถ้าเจอแรงดันของปั๊มญี่ปุ่นที่มันแรงๆอย่างเงี้ย <coughs> สายถูกๆมันอาจจะไม่ทนนะครับมันจะแตก นะครับ แต่อันนี้รองรับแรงดันได้60บาร์ปั๊มแรงๆบ้านเราอ่ะปั๊มพ่นยาเนี่ยเต็มที่50บาร์อันนี้เขาเผื่อไปให้เป็น60บาร์ นะครับ50บาร์นี่คือปวดแขนนะฮะคือแรงดันมันจะดันปืนด้ามพ่นเราเนี่ยจนปวดแขนแล้วนะครับอันนี้ก็รองรับได้ดี นี่นะครับเผื่อใครมองหาอยู่แล้วไม่รู้ว่าจะเลือก สายพ่นยาแบบไหนให้มันทนทานและเหมาะกับงานสวนของเราแนะนำตัวนี้ฮะ สายพ่นยามาเท่นเราครับ100 เมตรครับราคา 2,950 บาทรวมจัดส่งครับสวัสดีครับ